สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักร้อยบน3ตัวแม่นๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ หลักร้อยนะครับงวดนี้ท่านผู้ชมชอบเลขอะไรนะครับ ผมมีสูตรหลักร้อย ที่เป็น3ตัวอยู่สูตรหนึ่งนะครับที่มันยังเดินอยู่นะครับก็เลยเอามาลงแบ่งปันให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเผื่อใครอยากจะได้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น บวกหลักพัน2ครั้งบวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก1มีตัวเลข3ตัวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก106นะครับ ก็เกิน10กว่างวดนะครับ งวดแรกในสูตรคำนวณได้912นะครับนี่คือหลักร้อยบนนะครับมา1ตัวนะครับ ผลรางวัลออก106เข้าที่เลข1นะครับถูก เป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้467ออก789เข้าที่เลข7งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้689ออก805เข้าเลข8งวดถัดมาคำนวณได้801ออก093เข้าเลข0นะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้912ออก196เข้าเลข1งวดถัดมาคำนวณได้578ออก519เข้าที่เลข5นะครับเข้าที่เลข5งวดถัดมาสูตรคำนวณได้134ออก411นะครับเข้าที่เลข4สูตรนี้ถือว่าเดินดีนะครับแล้วก็เหลือเพียงแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้245ออก417เข้าที่เลข4งวดถัดมาคำนวณได้689ออก652เข้าที่เลข6นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้801ผลรางวัลออก873เข้าที่เลข8 งวดถัดมาคำนวณได้7 9 790นะครับออก907เข้าที่เลข9นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้912ออก906เข้าที่เลข9ข้ามมาดูงวดถัดมานะครับงวดที่ออก019นะครับสูตรคำนวณได้023เข้าที่เลข0งวดถัดมาคำนวณได้912ออก903เข้าที่เลข9งวดถัดมาสูตรคำนวณได้023ออก272เข้าที่เลข2งวดถัดมาคำนวณได้801ออก872เข้าเลข8งวดถัดมาคำนวณได้467ออก605เข้าที่เลข6แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับ สูตรคำนวณได้245แล้วก็มาออก530เข้าที่เลข5นะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18งวดรวดนะครับก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่31กรกฎาคมนะว่าหลักร้อยบน3ตัวสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับจะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่า งวดใหม่นะครับ สูตร ใช้หลักแสน เลข1นะครับ มาบวกหลักหมื่นเลข6มาบวกหลักพัน2ครั้ง9 9 18มาบวกหลัก10บนเลข3มาบวกหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับ2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับ2ครั้งนะครับ4บวก4 4บวก4ได้8นะครับ4บวก4จะได้8แล้วมาบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข7บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข6แล้วบวกเลข1คงที่นะครับ1บวก6ได้7นะครับ7บวก18เป็น25นะครับ25บวกอีก3 28 29 30 30บวก8 38 38นะครับบวก7 45 45มาบวกอีก6 51 51 52นะครับ ได้ผลลัพธ์52ได้เลข2ตัวแรกสูตร บวก2บวก1 ได้ตัวเดิมนะครับ2บวก1 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5ได้2 4 5นะครับ นี่งวดก่อนก็ได้2 4 5งวดนี้ ได้2ได้4ได้5ตัวเดิม นะครับซึ่งในชุดสรุป ผมก็เน้นไว้อยู่นะครับ ถ้าใครย้อนไปดูชุดสรุปที่ผมลงให้นะครับ ก็จะเห็นเลยว่าผมเน้นที่ตัวนี้นะครับ ในชุดสรุปรัฐบาลไทยนะครับเห็นไหมครับหลักร้อยผมจะเน้นที่เลข4กับเลข5นะครับเน้นเลข4กับเลข5ดังนั้น มันอาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมอาจจะล็อกช่องที่เป็นเลข4ไว้แต่ก็ต้องติดเลข5ไว้ด้วยนะครับบางครั้งมันอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะครับ529นี่นะครับ520 539หรือ530สวยทุกชุดนะครับผมบอกเลยว่า8ชุดนี้ต้องติดไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ไปเลือกเอาเฉพาะเลข4ที่ผม เน้นไว้นะครับเกิดไปออกเลข5ตัวเดิม เดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลังนะครับดังนั้น8ชุดตรง ในชุด3ตัวบนตรงนี้ก็ ติดเอาไว้ทั้งหมดนะครับทั้งเลข4ทั้งเลข5นะครับอะไรมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ สูตรบางครั้ง เราอาจจะมั่นใจตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป <laughs> มันอาจจะไม่มานะครับชอบเลข4อาจจะไปออกเลข5ชอบเลข2อาจจะไปออกเลข4หรือชอบเลข4อาจจะไปออกเลข2มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมทำสถิติไว้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ในหลักร้อยบนที่ทำเป็น3ตัวเนี่ย ผมจดไว้อยู่ประมาณ5สูตรนะครับหลักร้อยบน3ตัวนี้อยู่ประมาณ5สูตร ผลปรากฏว่ามันเหลืออยู่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยมันหลุดหมดเนาะออก530นะครับในนี้ไม่มีเลข5นะครับ หลุดหมดนะครับ แต่งวดที่จะถึงนี้ผมก็ไม่ได้คำนวณต่อนะว่ามันจะได้เลขอะไร ผมคำนวณแต่เฉพาะสูตรที่มันยังเดินอยู่นะครับ งวดนี้มันได้245นะครับสูตรนี้เลย เข้ามาตั้งแต่106นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบ ก็ผ่านไปก่อนนะครับก็ผ่านไปก่อน เพราะว่าสูตรมันก็มีหลายสูตรนะครับแต่ละคนอาจจะมีสูตรไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ต้องไปรอดูในวันที่31 กรกฎาคมเราถึงจะรู้ว่าสูตรนี้ มันจะเดินต่อ หรือมันจะหลุดนะครับสูตรทุกสูตรนะครับผมก็แบ่งปันให้ดูฟรีนะครับ ไม่ได้หวงสูตรนะครับสูตรไหนที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนี่ลงให้ดูหมดนะครับ <laughs> ลงให้ดูหมด ส่วนจะมาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบางครั้งสูตรมันเดินมายาวๆบางครั้งมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมชอบนะครับหลักร้อย3ตัวนี้นะหลักร้อยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น 2 4 หรือ 5 แต่ผม ฟันไว้ที่ 4 กับ 5 แล้วกันนะผมฟันไว้ 2 ตัวนี้ หวังว่าน่าจะมาถูกทางนะวันนี้หวังว่าน่าจะมาถูกทาง ขอให้เป็นเลข 4 หรือเลข 5 ตัวใดตัวหนึ่งนะครับในชุดสรุปนี้ ถ้างวดนี้มาตามนี้นะครับ แล้วก็เข้านี่ก็มีสิทธิ์เทนะครับ ก็จะมีสิทธิ์นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเข้าจริงหรือไม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรคำนวณนะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับใครชอบสูตรไหนเลือกเอาเลยนะครับ ส่วนสูตรที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต้ม รวมนะครับ แล้วก็สูตรมาครบ 3 ตัวบนนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้อีกทีนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ